สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามครับ ฤกษ์งามยามดีครับมื้อนี้นี่ น้องชายหลานน้องสาวละนะครับ มา รับรถนะครับ เจ้า หัวลากนะครับ ฮีโน่ซีรีส์700 <coughs> ตัวนี้เป็น เครื่อง E34 เป็น Euro 5นะครับ เป็นยูโร5แล้วครับ เขาเอิ้นรถ <coughs> กระทะ เนี่ยกระทะล้อนี่ครับ10น็อต10น็อต อยากได้อีกก็ได้ครับ เดี๋ยวแถมน็อต <laughs> เสียวจังน็อต <laughs> นะครับ เป็นก็ได้ ลูกหมูมา ใส่ หลายเลยนะครับ ก็วันนี้เป็น ฤกษ์ดีนะครับฤกษ์ สะดวกฤกษ์ร่ำฤกษ์รวยนะครับ กิจการ รุ่งเรืองนะครับน้องชายน้องสาวเก่งมากๆเลยนะครับ อายุยังน้อยๆอยู่ นะครับซื้อรถ สามารถเก็บเงินซื้อรถ เงินสด นะครับ เงินสด เองเลยนี่ครับ <laughs> 1,500,000นะครับ น้องบอกว่าให้บอกราคาน้ำมันนะครับ คันนี้ไปที่แหลมฉบัง ชลบุรีนะครับแหลมฉบังชลบุรีไปวิ่ง ไอ้ตู้เย็น นะครับ ก็ หลังจากที่รอ รับรถมานานนะครับ ก็เช็คเรียบร้อยนะครับรถคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากครับเดิมๆมาจาก ญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็น10น็อตแล้วก็ได้ ล้อกระทะมิเนียมมานะครับเป็นชุดเลสชุดแต่งเยอะแยะครับคันนี้ เครื่องสวยมากครับเครื่องดี นะครับสี อันนี้สี เขาเอิ่นสียังวะสี <laughs> ขนาดผู้สร้างเห็ดก็บ่จักซื้อ <laughs> มันเป็นสีของรถมาสด้าไม่เห็นวะ สีของรถมาสด้าขี่รถ มันแซะมันจอดข้างไอ้วะ มีรถเก๋งมันจอดข้างไอ้เฮ้ยสีนี่แหละงาม <laughs> เอาสีนี่เลยนะครับ ก็ตัดเลสเนี่ยครับสวยเลยมันดูแบบเรียบหรูดูดีนะครับหล่อๆแบบสะอาดสะอาดคือเจ้าของคนนั้นนะ สะอาด <laughs> กันชน ยื่น8 นิ้วนะครับกันชนตัวนี้ยื่น8 นิ้วแล้วก็มี แก๊ปนะครับเป็นงานของ MT ระเบิดนะครับ ก็ สวยงามครับนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0834544565 ครับ หรือว่าสิมาหาอยู่บ้านเลยก็ได้นะครับ อีหยังก็เฮิร์นยังก็ map บ่ Google Map นะครับ เอ็มมอเตอร์มหาสารคาม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย เดี๋ยวผมพามาชม นะครับ พวกนี้ก็ของแถมแถม แถมเยอะเลยครับนะครับ ชุดแต่งชุดเลดกันชน เดี๋ยวมีแถมอีก นี่ ผู้ใดซื้ออยู่นี่สิได้ภายในแบบนี้ครับ คันนี้ภายในมาสวยมากครับ เป็น ไม้ๆอยู่นะครับ แล้วก็ได้ ลายไม้มาด้วย นิดๆหน่อยๆถือว่า สวยอ่ะ แบบว่าบ่หลายบ่โอเวอร์นะครับบ่หลายเกินไป แล้วก็ภายในครับนี่เป็นงานหุ้มหนังนะครับหนังกับหนังเป็นหนังนาป้า สลับกับหนังตัวนี้ไอเขาเอิ้นหยังบุหนัง อหยังก็ไมโคร นะครับ สวยงามครับ โดย ฝีมือ ช่างเพื่อนรักครับช่างต้นเบาะซิ่งนะครับ จัด สร้างสรรค์ให้ ท่านลูกค้านะครับ ที่ซื้อรถกับเอ็มมอเตอร์มหาสารคามทุกท่านเลยนะครับ ก็ท่านจะได้ นี่ครับ ภายในสวยหรูเรียบหรูดูดี รักษาง่ายครับนะครับทำความสะอาดก็ง่ายเหมาะกับคนที่ คนรักรถนะครับ ทุกท่านเชื่อว่าท่านที่ซื้อรถก็น่าจะรักรถอยู่แล้วนะครับ ก็ ดูแลรักษาง่ายครับ เดี๋ยวเอาไปแต่งอีกไปเอาไปเสริมอีก เอาใช้เครื่องเสียงกับ ล่อละครับบาด ติดจอ สองดินบ่เพื่อน ล่อละครับคันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งครับนี่มันจะมีปีกไอ้ตัวนี้มาด้วยนะครับ จากญี่ปุ่นเลยนะครับ บินเลยบินได้เลยแล้วก็เนี่ยครับ เห็นไหมถังน้ำมันก็เป็น มิเนียมดิสแตนเลสสแตนเลส มิเนียมปะ ถังมิเนียมนะครับ อันนี้สแตนเลส ราวข่างสแตนเลสอันนี้ก็มาจากนอกเลยนะครับ เนี่ยเป็นชุดแต่งเก่านอกมาทั้งหมดเลย แคสซีสวยมากๆครับรถคันนี้ บอกเลยไม่กิ๊กนะครับ เป็นร่องไงคันเดียวคันแรก ที่ซื้อมาคันสีเทาอ่ะ คันนั้นไม่หรือไม่แบบน็อตแบบหัวน็อตนี่ ไม่เลย
หัวสูงคือกันบ่
บอกหัวเตี้ย ที่ขายไป สงขลา
โอ้ลงไต่
ขายไปสงขลาเสีย แล้วสีเฮียเอผมมาเบิ่งรถเลย ไอรีวิวสิล่ะเราจองเลย ครับคือเจ้าของล่ะกับแต่เจ้าของมาอยู่ มันนี่น็อตนี่เหลี่ยมเก็บไว้ได้ไหมหรือเหรอครับนะบอกไม่เลย รุ่นนี้แหละ รุ่นเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดา
นี่ก็ไม่
อันนี้ไม่อีหลีแม่นอันนี้แค่ว่าเฮ็ดสีซื้อ แค่ว่าเฮ็ดสีซื้อเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันมาเป็นแชสซีสีแดง ผมไม่ชอบ เอาตรงผมไม่ชอบนะครับ ผมก็เลยให้ช่าง ยิงทรายแล้วก็ทำสีเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าสีดำงามเนาะงามกว่านะครับ แล้วก็เป็นพื้น สแตนเลสนะครับ อันนี้ก็ ขัดให้ใหม่เลยนะครับ ขัดให้ เหลี่ยมมองเลยนะครับ ก็มาจากญี่ปุ่น ทั้งหมดเลย อันนี้มาจากไหนเนี่ย <laughs> ผู้สนับสนุนหลักมัน ตอนนี้ก็ไปชุบถังลมก็ปัดให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า สวยแบบเดิมๆสวยแบบเรียบๆนะครับสะอาดยางดำ ครับ ผมมักแต่งรถแบบนี้ นะครับ ก็ดีใจนะครับ ดีใจกับ น้องชายน้องสาวที่ ตั้งหลักเริ่มต้น ธุรกิจ ขนส่งนะครับ ด้วย บานี้ก็เป็นของเจ้าของเองนะครับ หลังจากที่เฮ็ดงานซอยพี่ชายมา หลายปีนะครับ ก็ประสบการณ์ การทำงาน ต้องบอกว่าจนว่านี่แหละครับ เก็บเงิน ซื้อรถได้นี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับสำหรับ น้องๆนะครับที่ กำลังรับชมอยู่นะครับ ก็ ถือว่าเอาเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ เนี่ยเหตุงาน ผัวกับเมียสองคนสามารถเก็บเงิน ซื้อรถคันละล้านกว่าบาทได้1,500,000นะครับ เงินสดนะครับ ก็ ง่ายๆครับ ผมบอกเคล็ดลับเป็นซื้อทองครับเป็นซื้อทองเก็บไว้ <laughs> เป็นซื้อทองเก็บไว้นี่ คือแน่นอนดิลินะครับฮันละคนเจ็บเป็นเงินกะได้คือกันแต่ว่าอันเนี้ยคือทองเนี่ยมันได้กำไรมันมีกำไรอันนี้คือ เป็น เขาเรียกว่าอย่างไงเป็นทริคเป็นคนที่ คิดดีมากๆเลยนะครับคิดไปข้างหน้าด้วย เพราะว่าทองนี่ ผมยังไม่เห็นมันลงสักปีเลยมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้น นะครับ ก็ ต้องบอกว่า สุดยอดมากๆเลยนะครับ ผมก็ขอให้ น้องชายน้องสาวประสบความสำเร็จครับหน้าที่การงานนะครับ กิจการเจริญรุ่งเรืองออกลูก ออกลูกออกผลไปนะครับ หลายๆ หลายๆขั้นก็นี่เองนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ขออวยพรให้น้องชายน้องสาวเฮงๆรวยๆนะครับกิจการ เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นเดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง นะครับรถกะคำคูณโชคหมันถุงลมเนี่ยก็เปลี่ยนให้ สี่สามลูกมันหัวสามลูกก็เปลี่ยนใหม่ใหม่เลยได้ของใหม่เลยเนี่ย มีลูกเดิมอยู่ลูกเดียว ลูกใดวะ ครับ ตัวนี้จะเป็นถุงลมแล้วก็แหนบนะครับ รุ่นนี้ เป็นสองเพลา นี่สองเพลาอันนี้เป็นเฟืองเร็ว ถ้าเป็น แหนบทั้งหมดเลยเนี่ยไม่มีถุงลมอันนั้นจะเป็นเฟืองช้านะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ โอเคครับนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหา รถบรรทุกนะครับ เก่านอกไม่ว่าจะเป็นหัวลาก หรือว่า 10 ล้อ 12 ล้อ 6 ล้อนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับแบ็คโฮ มีมือขับรถไถรถไถกับยูอูนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมมีมอเตอร์สารคามฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ นะครับ มา ส่งรถนะครับให้ น้องชายน้องสาวเพื่อที่จะไป ต่อเงินต่อทองนะครับ ไปหา ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ อีกให้ได้หลายก็เก้าบาทนะครับ ก็ โอเคครับนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ แจ้งไปได้เลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ